Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือมาใหม่ แนวเอาชีวิตรอดที่มีชื่อว่านะครับTitanite Survival Building and Craft ท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็มีให้โหลดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะลิงก์โหลดน้องคนดูไปโหลดกันมาได้นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากเจ้าพวกหุ่นยนต์นะครับท่านผู้ชมนะหุ่นยนต์แล้วก็ซอมบี้เชื้อไวรัสอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับคนดูเอ้ยมันเป็นแนวเหมือนพวก SCUM อะไรพวกนี้นะ นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้นะอันนี้เล่นเล่นกับเพื่อนได้นะมีเล่นในส่วนของมือถือ Android นะครับท่านผู้ชม โคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะพี่เดี๋ยวผมมาหาเก็บของไว้ก่อนโอเค อันนี้รีไซเคิลตรงนี้ใช่ไหม มาเก็บตามจุดก่อนนะครับคนดูนะ เย้อันนี้คือบ้านเรานะตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราออกมาหาของสักหน่อย เดี๋ยวผมจะไปที่เมืองนะมันมีเมืองให้เราไปใกล้ๆตรงนี้ นี่วันนี้มันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปจุดนี้ละกันเมืองนี้ละกัน เดี๋ยว mark ใหม่500กว่าเมตรไปเลยเราเดินเลยเลยครับ ปั๊บวิ่งเลยเด้เก็บก่อน เย้ เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันนะท่านผู้ชมนะเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคนดู เกมค่อนข้างที่จะกินสเปคพอตัวนะครับผมมันก็เล่นอยู่บนมือถือ Lenovo Legion Duo 2นะเป็น Snapdragon 888 RAM 16 GB ROM 512 นะครับ เป็นมือถือ gaming phone นะคนดู ใครอยากซื้อต่อทักมาได้นะครับพี่จะขายนะ Snapdragon 888 RAM 16 GB ROM 512 Android 11 นะ มีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้แบบนี้มีพัดลมในตัวมี overclock CPU ได้ขณะเล่นนะเพิ่มประสิทธิภาพได้นะเคิร์ตรีเคิร์ตรึงอย่างคนดูนี่เป็นไงล่ะ overclock ได้ CPU นะครับการ์ดจอนะคนดูไปซื้อมาได้นะซื้อทักไปในเพจพี่ BIGCOKE NO.1 คนดู เฮ้ มาว่ามาว่าตราปูจับกว่าปุนักรัสปุติงนะไอ <coughs> สไลด์ครับเงี้ยว นี่โอเค ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เดินไปต่อครับเฮ้ย เดินไปข้างหน้า เมืองมันอยู่ไหนนะเมืองมันอยู่ฝั่งนู้นแม่งกูเดินไปไหนเนี่ย <laughs> ไปเราไปหาของมาก่อนนะครับ นี่มีปืนด้วยนะ นี่ทำไมมันเอาของเข้าตัวไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะถ้ามันเอาของเข้าตัวได้สบายเลยนี่คุณดู ไปเด้ไปเด้โค้ดรอโค้ดตรึงไม่ดึงได้ไงครับฟู Tidak pucap squapenas เฮ้ยอันนี้บ้านใครวะ เฮ้ยเจอบ้านคนเหลือ เราไปที่เมืองนี้นะกำลังจะไปที่เมืองนี้นะคนน่าไปหาของในเมืองนี้ก่อนนะครับอาจจะมีของนะฮะ โคตรีโคตรึงอ่ะ มาว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่เราจะมาดูนี่เห็นไหมจะมีพวกซอมบี้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เอาอาวุธออกมาก่อนฟ้าบมา กระบองติดเล็กสักหน่อยเข้ามาหวดมันเลย สวย สองนั้นตัวเย่ฟาร์มหาของแป๊บ change unit เก็บให้หมดครับแถวนี้มีของอะไรเก็บให้หมดเลยคนดูได้ charge unit ไม่ใช่ change unit โอเค very good นี่เราสามารถที่จะวิ่งเร็วได้นะเกมนี้ ตัวนี้ตี เอาว่าโคตรเท่ให้เก็บของก่อนโอเค ขออยู่ในชีวิตที่โอ้โห ซอมบี้เลยว่ะเอาเลยดิ ก่อนหน้านั้นเราไปเจอใกล้พวกสัตว์ประหลาดมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม พวกซอมบี้พวกซอมบี้ พวกสปอร์มันกินร่างคนเข้าไปนั่นนี่คนดูดูจากทรงแล้วเนี่ยดูจากทรงยังแบดแซดยังบ่อย หาของแป๊บเฮ้ย อยู่ในนี้แล้วหรือตุยครับ easy เก็บครับเก็บของเก็บของ เฮ้ยกระเป๋าว่านี่ เหมาะมากเลยนะเกมนี้เล่นกับเพื่อนนี่คนดูสนุกอยู่นะ พักเพกสนิกโคพักเพกสนิกอุยมาฟรตราปอมเปซูนาฟรตาปะโอ้ ของว่ะ Come on man easy bro เก็บครับเก็บครับสวย อิ่มอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี โอ้ backpack อันใหม่นี่กระเป๋าอันใหม่นะไปดูผมเปิดดูก่อนนะ เย้ ใส่เลยเด็กครับเกียร์เลยเด็กกดคำว่าเกียร์นะเป็นการใส่นี่ไงโอ้กางเกง เอาว่าอุ้ยใส่หน้าได้ด้วยนี่นี่ โคตรี ใส่เข้ามาให้หมดครับคุณดู โอเคนี่เราเกียร์ไปแล้ว นี่โอ้ใส่ชุดมาจัดเต็มนะชุดเกราะเราโอ้เกราะเราเพิ่มเลยนะนี่คนดูมานั่งหาของชิวๆเป็นสิวได้ไงเฮ้ อ้าวเจอของอีกแล้วตรงนี้ สวยอันนี้คืออะไรเนี่ย โอเคเก็บมา6นะครับไว้ครับปรุงครับปืนนะฮะท่านผู้ชมนะ วิมีกระเป๋าตรงนี้ เราไปเมืองไม่ค่อยใหญ่มากนะของมันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราจะไปเมืองใหญ่ๆดูนะครับมันมีเกรดอาหารด้วยนะคนดูนะระวังให้ดีนะครับเกรดอาหารหมดนี่อาจจะตรุยเย่ได้นะ ไปเมืองใหญ่ๆแล้วกันตรงนี้ ลิงเอาไว้นะครับไปเรา วิ่งไปฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเรา mark โอเค mark ไว้ก่อนนี่300กว่าเมตรเราว่ายน้ำไปได้ไหมวะ มุยฟาเฟสตาโพเมพรุมาฟรตาปลอสตุนเนปตรเพชินูมาฟรตาโป โอ้เมืองอยู่ไกลนี่โอ้ต้องเข้าฝั่งนู้นแน่นอนเลยนะมันเป็นเมืองนั่นน่ะวิ่งริมหาดก็ได้นะผมว่าเกมมันน่าจะว่ายน้ำได้นะฮะ ต้องลองดูก่อนว่าว่ายได้ไหม เย้วิมีกองดินทรายอะไรแถวนี้ด้วยวะ ทรายอาจจะจำเป็นในการ หาของก็ได้นะ เกมนี้ว่ายน้ำได้ไหม ว่ายได้โอเค แล่มเลยกระเทยบอก เก็บทรายแถวนี้ก่อนนะครับคนดู อุ้ยโก ทรายทอง เดี๋ยวหาอะไรทิ้งก่อนนะ discard เดี๋ยวทิ้งไอ้พวกของที่เราไม่ได้ใช้ก่อน โอเค ไปฮะ ขออยู่ในชีวิตแม่งมันบังอันนี้ว่ะคนหนึ่ง โอเคผมวางปุ่มดีๆเนี่ยมันเป็น gaming phone มันแบบว่ามันจะมีข้อดีนะท่านผู้ชมนะเวลาเราแบบว่า <coughs> เล่นเกมอะไรพวกนี้อยากต่อขึ้นจอนะครับมันก็ต่อได้เลยนะครับ ต่อได้เลยนะแล้วก็ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะพุ้ยอาหารเต็มเลยโอ้โฮมวีด เก็บให้หมดครับ อันนี้ข้าวนี่ว่า ข้าวป่าข้าวป่า Very good มาดิต้องไปฝั่งนู้นนะฮะ โอ้เดินมาไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่เจอพวกหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เฮ้ยทำไมมีแสงอะไรส่องมาวะ ตกใจหมด นึกว่าพวก ปีศาจ ไอพวกหุ่นยนต์ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ้าวมีของให้เก็บแถวนี้อีกแล้วมันไม่มีรถเลยเลยไงวะแถวนี้ โอ้เก็บครับเก็บครับรัวๆเก็บรัวๆนัวๆ เก็บไปหมดอะ <laughs> เก็บหมดไม่สนเมียใคร โอ้ของเต็มนะนี่ Backpack is full ของเราเต็มแล้วคนดู มา ไปไปไปโอ้โห เอาวะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับมีเล่นในส่วนของ Android ก่อนนะแนะนำให้ลงแบบ APK นะครับมันง่ายกว่านะฮะ ดีกว่าไอ้ย้าย store เอานะมันนานนะคนดูนะ นี่มันให้ขึ้นไปด้านบนแล้วต้องเดินตามทางแล้วนะครับ เนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆครับ map โคตรใหญ่อะคนดูผมบอกเลย เอ้ยมันท่าทางการเล่นมันเหมือน PUBG มากเลยนะสคริปต์ PUBG เปล่าวะ โค้ด PUBG ดูดิเวลาเราขึ้นเวลาเราข้ามอะไรพวกเนี้ย นี่ภาพมันต้องรอภาพมันสวยกว่านี้ก่อนนะฮะ PUBG Mobile โบมาฟรตาโฟปตรูมาฟรตับซาสกูนาฟเนทัตรูมันตรูมาฟรตับก็ มาว่ามาว่า เย้เฮ้ ไปไป ก็อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมโอ้โห นั่นไงตัวที่ผมบอกคนดู นี่แหละไดโนเสาร์ยักษ์ตัวใหญ่ มันจะตีเราไหมวะไอ้พวกนี้ โอ้ยอย่าไปรอไอ้สัตว์ มันจะใส่กูแล้ว <laughs> เฮ้ยเราเข้าไปข้างในก่อน ไม่น่าไหวเจอกับมันนี่มันโหดโพดคนดู มันมาแล้วมันมาแล้ว มาดิ เฮ้ยมันมีมนุษย์อยู่ โอ้ยไอ้นี่พวกคนนะนี่โอ้ยเกือบตายแม่งเอ้ย ลบก่อนลบก่อน ตาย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 อ้าวกีบ้าแม่งเอ้ยของร่วงหมดเลย What the heck โอ้โหของร่วงหมดไหมเนี่ย นึกว่าร่วงหมดไอ้ซัด โอ้เกือบตายอ่ะคนดูโอ้ยไม่เคยเกือบตายกูตายเลยแหละ วิธีกลับบ้านแบบถูกต้อง <laughs> กลับมาบ้านก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันโหดเกินสงสัยต้องมีปืนนะ งั้นสู้ไม่ได้หรอกนะครับพวกนี้มันโหดเกินไป ว่าอะไรเฮก โมมาฟรตามปุสตรูมาฟรตอบฟรอยกูนาฟรเตฟอปตรูมาฟรตอบ <laughs> โดนยิงตายห่าเลย อุ้ยเซ็งว่ะ กลับมาตั้งไกลนะเดี๋ยวเราจะทำการ craft อันนี้ต่อละกันนะอย่างที่มันบอกนะครับ มันบอกว่า craft bench ไม่ใช่ ใช้ craft bench ในการที่จะ craft โอเค ให้กู craft อะไรนี่ เดี๋ยวดูก่อนนี้มันบอกให้ craft อะไรนะ small log โอเค small log อยู่ไหนนอนี่ นี่ไงนี่ไง โอเคใช้คลิป50โอ้โหแม่งเอ้ยเราตกตายแล้วของมันตกนี่ว่า ที่หายเนี้ย โอ้โหกูต้องอันนี้ใหม่นี่ต้องหลอมใหม่นะนี่คนดู จะหาถังน้ำมันมาจากไหนวะ ต้องไปในเมืองนะนี่คนดู เพราะผมจะคราฟไอ้เจ้าตัว iron ore นี่ โอ้ยไปหาของใหม่อีกแล้ว แป๊บนึง mark จุดก่อน โอ้ตายอยู่นู่นไปหาเก็บของอยู่นู่นเลยเหรอ ถ้าไปเก็บของอยู่นู่นแล้วกลับมามันก็โอเคกว่านะ เป็นความคิดที่ดีก็ไปเอาของมาคืน ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โลนึงอ่ะวิ่งไปอีกรอบนึง <laughs> กูยังท้อเลยนะคนดูนะพี่ยังท้อเลยอ่ะ น้องๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ ถ้าให้เดินไปเดินกลับแบบนี้บ่อยๆนี่ ตุยนะ เดินจนเหนื่อยอ่ะ อมาฟรตราปกมูมาฟรตาปาชกูนาไปชอบปูมาตรุมนาฟตราป มาว่ามาว่า เดินไปก่อนเดินไปก่อนหนทางยังอีกยาวใหญ่ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมTitanite Survival Building and Craft Game นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดนะครับ จากเจ้าพวกหุ่นยนต์ผู้ก่อการร้ายคนแล้วก็พวกซอมบี้นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงโคตรึง ทำการ craft ไอ้ตรงนี้สักหน่อยสิไอ้ขุดไอ้ตรงนี้สักหน่อย easy ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย